กองทัพสหรัฐว้า W ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับ ที่มีที่มั่นนะครับที่มีฐานที่มั่นอยู่ในรัฐฉานนะ และเป็นกองกำลังอิสระที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในเมียนมาในปัจจุบันนะด้วยปัจจุบันนะครับด้วยกำลังพลนะมีกำลังพล สองหมื่น นาย พร้อมยุทโธปกรณ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากจีนนะครับแม่มิน่าเราถึงกล้าเหิมเกิมขนาดนี้นะครับ ที่แท้ เขาได้รับการสนับสนุนยุทโธปกรณ์จากจีนนั่นเองนะครับนะที่เข้ามาลุกล้ำในเขตของไทยนะครับ ทำให้ว้ามีศักยภาพทางการทหารที่โดดเด่นนะครับ นี่มีทหารว้าบางคนนะครับ อ่า โพสต์ในโซเชียลมีเดียนะบอกว่าสามารถยึดชายแดนได้อย่างเบ็ดเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ เป้าหมายของกองกำลังว้าก็คือ การรักษาอำนาจในพื้นที่ควบคุม และสร้างความมั่นคงให้กับพื้นที่ชายแดนนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ติดกับ จีนและไทยนะ ว้าปฏิเสธการปกครองโดยรัฐบาลรัฐฉานนะครับแต่จะขอขึ้นตรงกับรัฐบาลกลางในปีดอเท่านั้นนะก็คือรัฐบาลทหารพม่า ในปัจจุบันนะครับ เพื่อรักษาสถานะกึ่งอิสระในการบริหารพื้นที่ของตนนะ การตั้งฐานที่ดอยหัวม้าแล้วก็ดอยหนองหลวงนะครับซึ่งล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ของไทยนะในในตอนนี้ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ นั่นแหละถือเป็น ตัวอย่างที่ชัดเจนถึงความพยายามของว้านะครับในการขยายเขตอำนาจนะครับ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับก็สะท้อนถึงเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์นะที่ต้องการรวมพื้นที่ชายแดนทั้งสองฝั่งนะครับ ให้กลายเป็นรัฐที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็คือ ชายแดนทางภาคเหนือที่ติดกับจีนนะครับนะก็จะมีว้าอยู่นะครับส่วนทางใต้ก็จะมีว้าอยู่นะครับเขาต้องการจะผนวกเหนือใต้เข้ากันนะครับ โดยตรงที่กึ่งกลางนั้นตอนนี้เป็นรัฐฉานอยู่นะครับ ทางการไทยก็ได้ตอบโต้ด้วยการทำหนังสือประท้วงนะครับแล้วก็กำหนดเส้นตายให้กองทัพว้า ถอนกำลังภายในเดือนภายในกลางเดือนหน้านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการถอนกำลังออกไปนะ การล่วงล้ำเช่นนี้จึงเป็น กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่ซับซ้อนระหว่างไทยกับว้านะครับ ขณะที่ศักยภาพทางทหารและ การสนับสนุนจากจีนนะทำให้ว้าเองก็มีความมั่นใจในอำนาจของตนเองนะครับ อ่า แล้วในนี้การนี้เองนะครับก็ชี้ให้เห็นว่าว้าพยายามแสดงแสนยานุภาพเพื่อยืนยันสถานะของตนเองในภูมิภาคนะโดยการล่วงล้ำอธิปไตยของไทยนะอาจเป็นการทดสอบนะครับเป็นการทดสอบการตอบสนองและฤทธานุภาพของกองทัพไทยนะ รวมถึงสร้างจุดยืนที่แข็งแกร่งขึ้นในการเจรจาต่อรองในอนาคตนะ นอก นอกจากศักยภาพทางการทหารนะครับ ว้าก็ยังใช้พื้นที่ชายแดนนะเป็นฐานสำคัญในการผลิตยาเสพติดนะครับเช่นยาบ้านะ โดยรายได้จากการค้ายาเสพติดนะครับก็จะถูกนำไปเสริมสร้างแสนยานุภาพและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะเช่นถนนอาคารแล้วก็ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ ราคายาเสพติด ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ราคายาเสพติดนะ ที่มีราคา ราคาที่ลดลงนะครับ สะท้อนถึงศักยภาพการผลิต ที่เพิ่มขึ้นของว้านะ รายได้จากการค้ายานี้เองนะครับช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางทหารและสนับสนุนเป้าหมายของว้าในการสร้างรัฐให้ใหญ่ขึ้นนะครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะ ในการล่วงล้ำอธิปไตยของว้าส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงในชายแดนของไทยนะ ทั้งในแง่ของความเสี่ยงต่อการปะทะและการเพิ่มขึ้นของอาชญากรรมข้ามชาตินะ เช่นการลักลอบค้ายาเสพติดนะ คำถามที่สำคัญก็คือนะครับ หากกองทัพว้าไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ของไทยนะไทยจะต้องดำเนินการอย่างไรนะ การเผชิญหน้าทางทหารนะครับ โดยตรงเนาะกับ ระหว่างกองทัพไทยกับว้าอาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะหรือไทยอาจจะเลือกวิธีการที่ซับซ้อนและมีความเสี่ยงน้อยกว่านะครับ การเจรจากับว้าโดยตรงนะเป็นแนวทางสำคัญที่สุดที่ไทยควรจะใช้นะครับเพื่อ ลดความตึงเครียดนะ การเจรจาไม่เพียงพอนะครับ ไม่ไม่เพียงที่จะช่วยในการลดการปะทะได้นะครับ แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ไทยนะครับสามารถพูดคุยในประเด็นความมั่นคงเช่นการป้องกันการลักลอบค้ายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนนะครับ อนอกจากนี้นะครับไทยยังสามารถดึงประเทศอื่นๆนะครับเช่นสปป.ลาวนะเข้ามามีบทบาทในการร่วมกดดันว้าในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางค้ายาเสพติดในภูมิภาคได้ด้วยนะ นอกจากเหนือนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับไทยยังสามารถใช้ยุทธศาสตร์ถ่วงดุลอำนาจนะครับ ด้วยการสร้างพันธมิตรกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะครับ เช่นรัฐฉานนะครับ หรือกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่นะครับซึ่งมีความขัดแย้งกับว้าอยู่นะครับพันธมิตรเหล่านี้นะครับจะช่วยสร้างแรงกดดันเชิงยุทธศาสตร์ต่อว้านะโดยไม่ต้องให้ไทยไปดำเนินการทางทหารโดยลำพังนะครับ ขณะเดียวกันนี้เองนะครับไทยเองก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาไทยไม่ได้แสดงแสนยานุภาพทางทหารให้ว้าตระหนักถึงศักยภาพของ กองทัพไทยนะครับ ฉะนั้นหากไทยต้องการดำเนินการทางทหารนะครับไทยควรที่จะมีความพร้อมและอาศัยพันธมิตรในรัฐฉานเข้ามาร่วมเสริมกำลังนะอย่างไรก็ตามนี้นะครับการดำเนินการทางทหารโดยตรงควรเป็นทางเลือกสุดท้ายนะ เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงนะครับ ส่วนความจำเป็นที่จะต้องดึงจีนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่นั้นนะครับ การจะดึงจีนเข้ามาก็ควรแยกเป็นสองกรณีนะครับก็คือ ปัญหาอธิปไตยที่ไทยควรจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเองนะโดยไม่ดึงจีนเข้ามาเนื่องจากเป็นปัญหาภายในประเทศนะครับแต่สำหรับประเด็นที่ส่งผลกระทบในระดับภูมิภาคนะครับเช่นหมอกควันนะครับเส้นทางใน เส้นทางน้ำในลุ่มแม่น้ำโขงนะครับหรือการค้ายาเสพติดนะครับไทยก็สามารถประสานงานกับจีนและก็สปป.ลาวนะเพื่อสร้างแรงกดดัน ในทางเศรษฐกิจและการเมืองต่อว้าด้วยนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ การขยายอิทธิพลของกองทัพว้านะไม่ใช่เป็นเพียงปัญหาความมั่นคงภาย ความมั่นคงในชายแดนนะครับแต่เป็นบททดสอบทางยุทธศาสตร์ของไทยนะในการจัดการกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนนะครับ การเลือกแนวทางระหว่างการเจรจานะการถ่วงดุลอำนาจหรือการดำเนินการทางทหารนะล้วนต้องอาศัยความชาญฉลาดและวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศเรานะครับแล้วก็เสถียรภาพในภูมิภาคได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกเลยนะครับ ว่า สาเหตุอะไรนะครับทำไมจีน เลือกที่จะใช้กองกำลังว้านะครับ เป็นกำลังหลักในการป้องกันผลประโยชน์ของจีนในการป้องกันปกป้องยุทธศาสตร์ บี อาร์ ไอ นะครับ เป็นเส้นทางการค้าที่จีนได้ลงทุนลงแรงมหาศาลไปกับโครงการเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ที่กำลังจะเริ่มใน เส้นทางของพม่านะครับท่อส่งก๊าซนะครับน้ำมันท่าเรือนะ จีนจะต้องการความมั่นใจสูงว่า จะไม่สะดุดหรือหยุดชะงักเพราะปัญหาการสู้รบนะ ซึ่ง จะสร้างความเสียหายกับสิ่งที่จีนได้ลงทุนไปแล้วนะครับและกำลังลงทุนต่อนะครับ จีนต้องหนุน หลังกองกำลังว้าเพื่อป้องกันผลประโยชน์ของจีนเองนะครับ ข้อแลกเปลี่ยนที่สหรัฐว้านะต้องการเมื่อ กองกำลังคุ้มกันผลประโยชน์ของจีนนะครับ อ่าก็คือว้าจะต้องการอะไรจากจีนนะ ว้าต้องการต่อรองขอให้สหรัฐว้าขึ้นเป็นรัฐอิสระขึ้นไม่ซึ่งไม่ขึ้นตรงกับรัฐบาลรัฐฉานนะครับ อ่าแต่จะขอขึ้นตรงกับรัฐบาลเนปิดอร์อย่างเดียวนะครับ โดยทางกลุ่มว้าแดงนะครับหวังใช้จีนเข้ามากดดันพม่าเจรจานะครับหากไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ อ่าทั้งนี้ว้าก็จะมีการเคลื่อนพลจากตะวันออกของแม่น้ำสารวินไปยังฝั่งตะวันตกนะครับและขึ้นไปยัง ทางเหนือของรัฐฉานนะ อ่าแล้วก็การที่ว้าแดงทำเช่นนี้นะครับ ว้าแดงทำเช่นนี้ได้เพราะมีการเจรจาโดยตรงนะครับ กับ นายเติ้งซีจุนนะครับ ทูตพิเศษฝ่ายกิจการเอเชีย นะ ของจีนนะครับ และสาเหตุที่ไทยไม่สามารถใช้ทหารราบเข้ายึดพื้นที่ที่ทหารว้าลุกล้ำได้นะครับตอนนี้ในตอนนี้นะครับ สำหรับพม่านะครับตามแนวชายแดน ก็ยังมี กองกำลัง บี จี เอฟ นะครับนะครับหรือกองกำลัง ป้องกันประชาชนของ ที่ ต่อต้านรัฐบาลพม่าอยู่ตอนนี้นะครับ เช่นกองกำลังของมูเซอร์นะครับ กองกำลังของมูเซอร์นะ บี จี เอฟ นะครับเป็นบทบาทของ ไทยนะครับ หากว่ารบกับว้านะครับ ในการชิงดอยหัวม้าคืนนะ ในการไล่ทหารต่างชาติออกไปจากเขตแดนอธิปไตยของไทย ก็ไม่น่าจะเจรจากับทหารพม่านะครับ เพราะเป็นการไล่กองกำลังต่างชาติออกไปเฉยๆนะครับ แต่ถ้าเป็นสเกลไปไกลกว่านั้นนะครับเช่นว้าส่งกำลังมาบุกมากขึ้นนะครับเราจะตีโต้กลับอย่างไรนะครับ หากร้อนขึ้นนะครับ การประสาน กับทหารพม่าหรือ บี จี เอฟ บางส่วนก็มีความจำเป็นนะครับ การใช้กำลังทหารนะเป็นเรื่องที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับนะเพราะว่าเขาก็บอกว่า ว้าก็บอกว่า ตรงที่เขามายึดนั้นมันเป็นพื้นที่ของเขานะครับไม่ใช่พื้นที่ของไทยนะเขาก็ยืนการแข็งก้าวมาเลยนะครับ นะและทางเราเองก็ไม่ต้องการที่จะสูญเสียดินแดนนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับที่จะช่วงชิงคืนมานะครับ หากเจรจาไม่สำเร็จก็ถึงเวลาที่จะต้องปะทะนะครับแต่ไทยนั้น ต้องมีชั้นเชิงอย่างไรนะหากเราขนทหารราบเข้าไปยึดครองเลยสมมุติว่า เรายึดฐานขึ้นมาได้นะครับว้าก็ต้องการตอบโต้อ่าก็อาจมีการรุกของทหารว้าเข้ามาในชายแดนไทยในจุดอื่นๆนะครับ ซึ่งการเฟ้นหาพันธมิตร ชาติพันธุ์อื่นๆก็ เพื่อที่จะถ่วงดุลก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ แต่ต้องจำกัดขอบเขตให้อยู่ในรัฐฉานใต้นะครับติดชายแดนไทยเท่านั้นนะครับ อ่าสำหรับไทยเองนะครับ อ่าสภากอบกู้รัฐฉานนะครับของอ่าเจ้ายอดศึกนะก็เป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับหากว้าเปิดศึกแล้วนะครับเราก็ต้องมีกองกำลังไทยใหญ่นะช่วยถ่วงดุลแล้วก็ตีสกัดไว้นะครับ ย่อมจะเป็นผลประโยชน์นะครับ ที่พูดแบบนี้เองนะว้าก็มี กองกำลังชาติพันธุ์พันธมิตรด้วยนะครับเช่น กองกำลังเมืองลากองกำลังปะโอแดงกอง หรืออาจจะขอ กำลังจาก รัฐฉานเหนือนะครับหรือพวกโกกั้งนะครับ ประกอบเป็นทัพพันธมิตรนะครับหากไทยตั้งรับโดดๆนะโดยไม่มี กองทัพพันธมิตรชาติพันธุ์ในสมรภูมิรัฐฉานนะ เราอาจจะไม่ได้ เปรียบอะไรเลยนะ ดังนั้นพันธมิตรที่เราน่าจะดึงมาได้นะครับเช่น ไทยใหญ่นะครับหรือว่า ปะโอบางกลุ่มที่ต้องการต่อต้านว้านะครับ กองกำลังเรนนี่นะ เออไม่ใช่ กองกำลังคาเรนนี กองกำลังคาเรนหรือว่า หรือว่า กะเหรี่ยงนะครับ หากเรารบกับว้าแล้วสเกลไปไกล กว่าฐาน ดอยหัวม้านะครับก็ต้องคิดถึง พันธมิตรชาติพันธุ์นะครับ ไทยมีโอกาสดึงมาช่วยกดดันว้าได้นะครับทางนี้นะครับ ภัยคุกคามเร่งด่วนก็คือกลุ่มว้าแดงนะครับ ชายแดนตรงข้ามอำเภอฝางชัยปราการนะครับแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีกองกำลังทหารของเจ้ายอดศึกเพียงไม่กี่พันคนเท่านั้นนะครับแต่กองกำลังว้านั้นมีถึงประมาณ เจ็ดพัน คนเลยทีเดียวนะครับ และกองกำลังพิทักษ์ชายแดนของ บี จี เอฟ นะ ของชาติพันธุ์ล่าหูนะครับพร้อมเข้ามาผสมอีกนะครับ ในแง่กำลังรบนะครับ เชิงเปรียบเทียบนะครับว้าก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามในระยะประชิด ของไทยหรือในระยะเร่งด่วนแล้วนะครับสำหรับกองทัพไทยนะครับ และกองทัพ กอบกู้รัฐฉาน เอส เอส เอ ของเจ้ายอดศึกด้วยนะครับ อ่าก็คือเป็นภัยคุกคามทั้งของเราด้วยทั้งของรัฐฉานด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ รัฐบาลไทยนะครับควรที่จะเร่งดำเนินการแล้วนะครับผมตอนนี้เขาเข้ามาเหยียบจมูกเราแล้วนะครับ อ่าว้ากลุ่มนี้นะครับก็ เป็นพวกที่ค้ายาเสพติดนะครับ เราจะปล่อยพวกค้ายาเสพติดทำอย่างนี้หรือนะครับหรือเราจะยอม แพ้เขาเพราะว่าเขามีลูกพี่ใหญ่หนุนหลังอยู่อย่างนี้หรือนะครับ อ่าเราก็ควรไปดำเนินเกมเหมือนกันนะครับถ้าเขามี back เราก็หา back เหมือนกันนะครับเราก็ต้องหา back เหมือนกันไหมอย่างนี้นะครับ อ่ารัฐบาลกับกองทัพนะอย่า อย่าปล่อยไว้เฉยๆนะครับ ตอนนี้เขาหยามเราแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เสี้ยมนะครับไม่ได้เสี้ยมนะเป็นความเห็นส่วนตัวเราก็อ้องแค่ action บ้างนะครับผม อ่าขอขอบพระคุณมากๆนะครับในการติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่ใช่คลิปเพื่อสุขภาพนะครับเหมือนเดิมอาจจะเป็นคลิปข่าวสารบ้านเมืองในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามกดปุ่มระฆังแจ้งเตือนกดไลค์ให้ ช่อง มิสเตอร์หมานด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับติชมได้นะครับผม ขอความกรุณาคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับผมในคลิปนี้เนาะคนละหนึ่งคอมเมนต์ความคิดเห็นของท่านนะครับ สำหรับท่านผู้ พี่น้องท่านผู้รักชาตินะครับในผืนแผ่นดินไทยนะครับรักประชาธิปไตยรักอธิปไตยของประเทศนะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ